น่ารักแบบเขาไหมไม่รู้ แต่พร้อมดูแลอยู่นะรู้ยัง สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มฟอร์ดเกษตรนะมินค่ะพี่ขาวันนี้พาพี่มาชมรถรุ่นนี้เลย เป็นรุ่น Wildtrak 4x4 ค่ะพี่ขาราคาตัวรถยังไม่รวมชุดแต่งอยู่ที่ 1,329,000 ฿นั่นเอง โดยรวมคันนี้ลงตัวมากเพราะว่าจัดชุดแต่งนะคะเป็นชุด Extreme Mix ผสมกับชุดแต่ง Hamer นั่นเอง เดี๋ยวแหม่มพาดูทีละจุดค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่แจ้งก็ราคาค่าตัวของคันนี้อีกหนึ่งรอบ 1,329,000 ฿ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่ง ชุดแต่งนี้จ่ายเพิ่มนะคะ ด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้า คือทั้งหมดเลยยกเซตใหม่ทั้งหมดนั่นคือชุดแต่ง Extreme นั่นเองนะคะ ดูด้านหน้าคือเป็น Transformer มาก ๆ เลยพี่ แต่สามารถใช้งานได้จริงนอกจากความแข็งแรงแล้ว ดูหน้ารถเราดูใหญ่ดูกว้างขึ้นแล้ว ห่วงลากจูงที่พี่มองเห็นอยู่ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริง ลากจูงได้จริงถึง 3.5 ตันเลยจ้า ทั้ง 2 ห่วงเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นรูซี่ตรงนี้เพิ่มช่องระบายอากาศได้ นั่นคือระบายความร้อนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟ LED ด้านบนนะคะ ไฟจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าเด่นสะดุดตาแน่นอน ชุดครอบไฟด้านหน้าใส่ให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟ Matrix LED เป็นไฟอัจฉริยะ ไม่มีค่ายไหนทำแล้ว นอกจาก Ford ของเรานั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะ คิ้วล้อนะคะ รับเป็นคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนั่นเองนะคะ ดูเข้าโดดเด่นแล้วก็เข้ารับกับตัวในส่วนของด้านหน้านั่นเอง ใส่ในส่วนของปีกนกปรับองศาหน้ายางลดการกินหน้ายางถนอมยางของเรานั่นเองนะคะของออปชันเนาะใส่ sub tank Profender ปรับ 8 ค่ะ ปรับความนุ่มปรับความหนืดเนื้อนุ่มที่สุดหนืดที่สุดค่ะพี่สามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ ถึง 8 ระดับเลยทีเดียว มาดูในส่วนของล้อยางค่ะนะคะ ก็ในส่วนของยางนะคะ จะเป็นซีรีส์ยางอยู่ที่ 285 นะคะพี่แล้วก็ทับ65 นะคะ แล้วก็แม็กขอบ 18 นั่นเองนะคะ ล้อจะเป็นของเลนโซ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นของคูเปอร์นั่นเอง อันนี้ลูกค้า request มาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นของ Wildtrak ค่ะ เขาจะมีในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็ระบบช่วยต่างๆ คือมีมาให้ครบเลย ช่วยให้อยู่ในเลน อันนี้พี่ๆ สามารถตั้งเซตได้จากตัวรถเลยจ้า ในส่วนของบันไดข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นบันไดข้างของ Hamer ค่ะนะคะ เปิดขึ้นลงจะมีไฟแน่นอนจ้ะพี่จ้านะคะ ไม่อันตรายแน่นอน เพราะว่าในส่วนของระบบ safety ของเขามีให้พร้อมนั่นเองเหยียบขึ้นลงได้ง่ายด้วย ราวหลังคานี้ทำสีใหม่จ้ะพี่ เดิมทีแล้วไม่ใช่สีนี้ อันนี้เป็นการ wrap สีเป็นสีดำด้านนั่นเอง คิ้วกันสาดใส่แล้วเบ้ารองมือจับใส่แล้วนะจ๊ะ คันนี้รับล้นๆ ไม่ใส่สติกเกอร์จ้า ด้านท้ายค่ะ มาชมด้านท้ายกันดีกว่านะคะ roll bar หลังเหล็กนะคะของ Extreme ดูมีความเท่ความสปอร์ต แล้วก็แขนยาวรับลงตัวจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ ด้านในตรงนี้ลูกค้าขอรับล้อเดิมคืนนะคะ ก็คือไม่ turn นั่นเองเนาะอ่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตรงอะคริลิกเรนเจอร์ตรงนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยจะเป็นเว้าลงไป แต่ว่าเราได้ติดเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถของเรามากยิ่งขึ้น กันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะ มีไฟถอยด้วยแล้วก็ห่วงสีแดง 2 ห่วงตรงนี้จ้ะพี่จ๋านะคะสำหรับห่วงนี้บอกก่อนเลยว่า ใช้งานได้จริงทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ พี่บอกเลยว่าหล่อเท่มากๆ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีพร้อม ไม่ได้แข็งแรงอย่างเดียวค่ะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ชอบรถแต่งหล่อๆแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะพี่ ราคานี้ไม่รวมชุดแต่ง จัดโปรโมชั่นให้ถึงหน้าบ้าน มีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านด้วย โทรสายด่วนมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 084 ค่ะ 232 6265 เพื่อให้พลาดชมคลิปรถแต่งเท่ๆพี่ๆอย่าลืม กดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ แล้วกดติดตามแอมไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ